ครับ
ศูนย์ สาม เจ็ด
ครับ
บางนึงมันก็ลอยมาเป็นสาม
มันลอยออกมาเป็นสามเอาคักๆเลยครับ
มันสิมีสองตัวได้ยัง
ได้ร่ำได้ด้วยวาดว่าจะได้หุ่งเฮี้ยงเหลี่ยมเหลี่ยมไหน
แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ
ประกาศปุ่งปุ่ง
จุฬามณี
เอออยากได้ยังแน่บ้าหอดแล้ว
เป็นได้
เออ
เจ้าแม่
เจ้าแม่
อยู่ต่อใหญ่อยู่ต่อใหญ่อยู่ต่อใหญ่
ต่อใหญ่กับใหญ่
ต่อใหญ่ตัวไหนก็สีเอาเมืองสีเอาเมืองไหนสีเอาสีเอามาถือก็ว่ามา
ที่ให้ถือไงบุญ
ให้มาถือก็ว่า
ไปยังไป ประกาศโลกประกาศ
มันมาถือก็ว่าไป ไปไปมึงยางไปมึง ไปคันมาถือจากของก็ไปไปมึง
มาอยู่นี่กับพุ่นละ
ไปไปมึงไปมึง
ยางไป
ไปแล้วไปแล้ว
ถือก็ว่ามาตัวที่มานั่งอยู่มองไหน
มา
สิมานั่งอยู่สิว่าได้ว่าว่าเฮ็ดได้มันบ่แม่น มันต้องเอามองไหนมันสิพี่สิคำสิคูณให้เพิ่นก็ว่าไปหั่นตัว
สิมาอยู่สูงกินเย็น
อย่าให้ให้ไหน คันว่าให้มันก็บ่เป็นบ่เป็น
อยากได้สุดอยากได้หยังบอก
เออหนาวก็ว่าอยากได้นั่นอยากได้นี่ก็บอกให้เพิ่นฮู้
ไม่ได้อยากได้นะ
อาบักใครแงบคนใดมีมาเบิ้งบักใครแงบมา
ให้เพิ่นฮู้เพิ่นแจ้ง
มาข้างที่
ขาดหยัง
มาข้างที่มา
ขาดนั่นขาดนี่เด้อหามาให้แน่ก็สิได้ว่า
พอใจบ่ที่เฮ็ดให้
โอ้จะได้แต่นี่แต่พานี่แม่นบ่
เออ พอใจบ่เบิ่งเบิ่งยางเบิ่ง
เออชมเอาเบิ่งเอา
เอาเลาะเบิ่ง
งามบ่
งามบ่
อยากได้แบบใด
จังไดถือใจบ่
เอาตัวแดงจำปอม
กันตัวสิมานั่งจังไดจังไดชาวบ้านเมืองเพิ่นเสียนั่นบ่
เออบ่พอ
เอาอยากได้จังไดเอา
เอาเอา
หอมให้เลยหอมให้เลย อยากได้สีเขียวตี
เออ
เออ
จะเฮ็ดจังซั่นมันก็เลยแล้ว
จังสีตัว
เออ
เออ อุ้ยมันสิแล้ว
ใกล้เวลาเจ้าของน่ะมันยาก
เข้ามาแล้วก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ ตอนนี้แม่จุฬามณีนะครับร่างแม่จุฬามณีสิงร่างนะครับสิงร่างคนที่มาชมนะครับแม่จุฬามณีนะครับสิงร่างคนที่มาชมนะครับก็บอกว่าอยากได้ผ้าเจ็ดสีแล้วก็อยากได้สีเขียวนะครับ แล้วบักฮาได้ตัวเลขนี่แหละ
ไฟฟ้า
ให้ขอเลขเด็ดๆแน่ให้ขอเลขเด็ดๆแน่แม่จุฬามณีไหอยู่หันอยู่หมองหันบ่ครับ
ประกาศโป้งๆออกเลย
อยู่ในนี้อยู่ในนี้
ตัวไหน
นี่คนว่าอยู่ในนี้
อยู่ในนี้
อยู่หมองใดในนี้
ตรงๆรู้
บอกเป็นโตเลยครับ บอกเป็นโตเลย
นี่เอ้ยบอกตรงๆ
มาบอกมาเลย
อืมเนาะแม่เนาะ
ศูนย์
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 ศูนย์ไหน
ศูนย์ไหนน้องแม่เนาะบอกตรงๆลูกหลาน
ศูนย์ห้า ศูนย์หยังครับเนาะ
เจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
เจ็ด
สามโต้เลยแม่นบอเลย
นี่ศูนย์นี่ห้านี่เจ็ด
เออนี่ศูนย์นี่ห้านี่เจ็ดสั้น
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
สาธุสาธุ
บ่ต้องให้บ่ต้องให้อ้าวเจ๋งเจ๋งนี่ละอ้าวเจ๋งเจ๋ง
ครับครับ
เออนี่ศูนย์นี่ห้านี่เจ็ดสั้น
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดเด้อพี่น้อง
อยากได้ยังไง
มาอยากได้ชุดงามๆบ่
เศร้าหนาวหรือยังให้ได้ปลาเขียวละเศร้าหนาวแล้ว
ศูนย์ห้าเจ็ดเอาตัวไหนมีตัวไหนอีกบ่ครับ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ฮะ
คืออะไรขัน
สอนอยู่ทางใต้สาม
อยู่ในขันน่ะตรงกันในขันเลย
ชัดมากเลยศูนย์ห้าเจ็ด
อยู่ในขันครับอยู่ในขัน
ข้างใต้ยังก่อครับ
สามสอน
สามซ้อนสามซ้อนสามซ้อน
โอ้โหเด้อจ้ะสามสอน
สามซ้อนคืออย่างสามสามสาม
ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดกับสามซ้อน
สามซ้อนสามสามตัวสามเจ้า
สามซ้อนกับสามสามบ่
สามมาซ้อนกัน
นี่ศูนย์นี่ศูนย์นี่ห้าห้ามันสามสอนเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดสามซ้อน
เห็นบ่ศูนย์ห้าสามสอนเจ็ด
ศูนย์
สามซ้อนเจ็ด
สามซ้อนเจ็ด
สามสอน
สามซ้อน
แคบพี่น้องแคบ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 ครับรีบแคบครับรีบแคบครับแคบครับแคบแคบครับ
สามมาซ้อนเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดสามสามมาซ้อนเจ็ดมาสั่น
สามสอนสามสอน
แคบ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 
สามซ้อน
แคบ
สามมาซ้อนเจ็ด
ครับ
นี่ค่ะมันเป็นสาม
ครับ
มันเป็นสาม เบิ่งคักๆซ่อนแล้วมัน ห้าเจ็ดมันเป็นสามนี่ขีดนี่ขีดนี่ขีด
ครับศูนย์หาเจ็ดแล้วก็ขีดขีดสามซ้อน
จ้า
ครับ
ไปเบิ่งขันน้ำมนต์
เด้อนี่เด้อ
ขันน้ำมนต์
ห้ามออกใส่เบิ้งให้ผมเบิ้งน้ำแน่ทั้งทีนี่เนาะนี่เนาะ ศูนย์หาเจ็ดแล้วก็สามซ้อน
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ครับเพราะว่าสามส่วนห้าเด้
อ๋อ
สามเจ็ด
มันซ้อนอยู่มันสามกับหามันซ้อน มึงบ่ออกจ้ะมึงจะมันก็มาเป็นหา บางนึงมันก็ลอยมาเป็นสาม
มันลอยออกมาเป็นสามเอาคักๆเลยครับ
สองตัวได้ยังได้ร่ำได้ด้วยวาดว่าจะได้หุ้งเฮี้ยงเหลี่ยมเหลี่ยมได้
คืนสีดำอยู่นี่เด้อ
ครับ
คืนสีดำอยู่นี่ศูนย์
ครับ
ตัวใดบ้างสีแดง
สีดำศูนย์
ศูนย์สีดำ
สาม
สาม
เจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
เอาแน่นอนเด้อจ้าศูนย์สามเจ็ดเด้อ
เอาให้ตรงๆเด้อครับเด้อ
ตรงกลางมันบ่แจ้งบ่
ตรงกลางบ่แจ้ง
ตรงกลางบ่แจ้งเอาจังแจ้ง เอาจังแจ้ง
โค้งมากก็เป็นหา หางมากก็เป็นหาวันเมื่อกี้เป็นสาม ซ่อนเป็นสามชัดไง นี่นี่นี่สามชัดไงนี่หางอยู่ทั้งนี่นี่
ศูนย์สามแม่นบ่
อ่ะศูนย์สามเจ็ด
สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ดครับ
แน่นอน
ศูนย์สามเจ็ด
สามเจ็ด
แน่นอนเด้อที่ได้
ซ่อน มันซ่อน
มันซ่อน
นี่ซ่อนอยู่นี่
ซ่อน
เปิดออกเบิ้ง
เปิดออก
เอาเอาตรงตรง
เอาตรงตรง
ตรงตรง
สามเจ็ดสามห้าสามเจ็ดศูนย์สามห้า
ศูนย์สามเจ็ด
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 นี่สาม
ศูนย์สามเจ็ดเพิ่นว่า แม่มณีใช่ไหมแม่มณี
จุฬามณี
แม่จุฬามณีให้ศูนย์สามเจ็ด
สาม
แม่ผู้ใหญ่แม่
ศูนย์สามเจ็ด
นี่ศูนย์
คนที่บอกเอาไปอันนี้เอาไปแล้ว
เจ็ดพี่น้อง
ครับ
ศูนย์ สาม เจ็ด
ครับ
สามห้า
สามจ้ะ
แน่นอนตัวเจ้าแม่
นี่สาม นี่ศูนย์
ครับ
นี่เจ็ด
ครับ
เห็นบ่ ศูนย์
อ่ะอ่ะเบิงเบิงเด้อพี่น้องมาเบิงมาเบิงมาเบิงครับพี่น้อง
เจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
เห็นบ่ สาม
ครับ
ชัดบ่ ตัวบักใหญ่เส้น
ครับ
เจ๋งเลยที่แม่ เออตัวเก่าๆ
มน
หาพอ
ได้
มนหาพอก่อน
ศูนย์สามเจ็ดเนาะ
ตัว
นิมนต์นิมนต์ครับมนต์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 ไปหาพอก่อนเพิ่นให้ศูนย์สามเจ็ด
แห่ที่แรกศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ดที่มาที่สองศูนย์สามเจ็ดบ่
สามเจ็ด
ครับ
ย้ำแล้วย้ำอีกเนาะ
สามมาสอนไปแล้วว่า
นี่สามนี่สามนี่เจ็ดนี่ศูนย์ศูนย์มองมือแม่
นี่เลขศูนย์นี่ตัวนี้เลขศูนย์นี่ก็สามนี่ก็เจ็ดนี่ก็เจ็ด
แล้วว่า
จ้ะเป็นสามเลยนี่เป็นสามเลย
บอตอนแรก
ดูดูในกล้องสิ
ตอนที่แรกไหมน่ะ
ศูนย์ห้าเจ็ด
ศูนย์ห้าเจ็ด
จ้า
เราก็บอกว่า
เพิ่นบอกว่าศูนย์ห้าเจ็ด
ตอนแรก
ที่สองเป็นศูนย์สามเจ็ด
ศูนย์สามเจ็ด
ครับ
แต่สุดท้ายแกว่าศูนย์สามเจ็ด
แมน
แม่อยู่ในศูนย์ศูนย์ดำๆนี่ก็ว่าดำๆคือศูนย์นี่คือสามนี่คือเจ็ด
กดไลค์กดแชร์แล้วก็กดติดตาม
เห็นบ่แม่ก็เห็นตัวใดอะสาธุขอให้ปัง
สาธุขอให้ปังสา
สาธุแม่จุฬามณีใช่ไหม
แม่จุฬามณีครับ
จ้าสาธุสาธุบารมีปู่ช่วย
คือจังบ่เห็น
แม่ลูกว่าสามแม่มายืนตรงนู้น
บ่เขาบ่เห็นบ่คือหมู
เอาลองเบิ้งลองเบิ้งนั่นน่ะปึงเจิงอยู่นั่นสามสามเจ็ดศูนย์กับสามกับตัวเดียวกัน
จะเห็นตัวใดก่อน
ศูนย์กับสามตัวเดียวกัน
ศูนย์
เพราะว่าแม่บอกเห็นสามสามเจ็ดใช่ไหมแม่
ศูนย์สามเจ็ด
ฮะ
เป็นว่าศูนย์สามเจ็ด
แม่เห็นอันนี้เป็นเลขสามใช่ไหม
ในขันเขาก็เห็นสามเจ็ดสามแปด
เห็นสามสามเจ็ด
ในนี้ก็เห็นสามเจ็ดเหมือนกันบอก
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์
ขันน้ำมนต์ยังไม่ได้ไปดู
ยังไม่ดูปะไปเบิ่งขันน้ำมนต์เฮา
ไปเบิ่งขันน้ำมนต์
ไปเดี๋ยวไปดูขันน้ำมนต์อ่ะเดี๋ยวไปดูขันน้ำมนต์ก่อนนะครับ ครับ มาเบิ่งขันน้ำมนต์ก่อนว่าแคปเลยแคปเลยแคปไปดูก่อน
สามห้า
สามห้า
เจ็ดไหมคะ
สามห้าเจ็ด
ก็มาตรงกันเลยตัวนี้ห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
สามห้าเจ็ด
ตรงกันกับแม่ล่างที่เข้าพิธีแม่ล่างอันนี้เลย
ใช่ไหมคะ
เป็น
สามห้าเจ็ดนะคะ
เออมันก็เห็นสามห้าเจ็ด
เอาเลยครับนี้นะครับก็คือเลขตัวนี้นะครับ บอกว่าร่าง
ชี้เลยตรงไหน
ที่หามาสิงร่างนะครับ ที่แม่ตะเคียน
สี่ห้าเลย
จุฬามณี แม่ตะเคียนจุฬามณีสิงร่างเนาะหายตัวนี้นะครับ ตัวแรกๆว่าศูนย์ห้าเจ็ดแล้วก็ศูนย์ห้าเจ็ดตัวแรกๆย้ำนะครับ มาแต่ที่สองก็คือว่าได้ศูนย์สามเจ็ดนะครับ ตอนหลังๆนะครับคุณผู้ชมนะครับ
เลขเลขอะไรเลขไทยอะไรเนี่ยสี่ห้า
ตัวนี้คือเลขห้าตัวนี้คือเลขสี่
อ่ะเดี๋ยวไปดูเลขขันน้ำมนต์ในตัวใด
สี่ห้าสี่ว่ะ
ตัวใดครับ
สี่ห้าสี่แล้วอันนั้นอันนั้นตัวเลขอะไร
สี่ห้าสี่บ่
จ้ะสี่ห้าสี่
อ๋อ
ห้าห้าสี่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 ห้า
อาราบิกแล้วก็เป็นเลข
สี่ห้าสี่
อันนี้อันนี้อันนี้เลขอาราบิกกับกับหัว อันนี้ก็เลขเลขห้าอันนี้ก็เลขสี่
อืม สี่สี่หาหาสี่สี่
สี่สี่ห้าห้าสี่สี่จ้า
อ๋อครับครับมานี่
นะครับ
นี่
ผมเห็นว่าบอกนี่
นี่เพิ่นให้ตัวนี้
มันเขียนไว้ถือกันกับบอล
ไหนเขียนไว้ถือกันบ่คือกันบ่
คือกันนั่นล่ะนะ
ถือกันบ่
ห้าสามเจ็ดห้าศูนย์เจ็ด
หา
โอ้ศูนย์ห้าเจ็ด
นี่เด้ให้เบิ่งโอ้ที่เขียนไว้บ่นี่
เขียนไว้มันเขียนไว้
ให้เบิ่งฟังนี่มันคือมีสี่สามนำเลขหยังสี่สามเป็นเลขเก่าทั้งไต
บ่ผมแนมตัวนั้นนะ
โอ้แนมในขันน้ำมนต์เห็นตัวนี้
ครับครับ
แนมในขันน้ำมนต์มีสี่สามกับเป็นเลขเก่าบ่
ครับเห็นเป็นเลขเก่านั่นนั่นสี่นั่น
อ๋อ
แนมไปจะสี่ก็
แนมไปแต่ผีก็เห็น เห็นเป็นเลขเก่าเลย เอาแล้วแต่อ่ะ
เออแล้วแต่บุญญาบารมีอืม
แล้วแต่บุญญาบารมีโอเคสาธุสาธุอ่ะ เพิ่นกำลังอ่าเฮ็ดหยังกันอยู่เนาะฟังเพิ่นโอ้เพิ่นทำพิธีอยู่นะครับเจ้าพ่อเจ้าพ่อกำลังอบรมลูกศิษย์อยู่นะครับ กำลังอบรมลูกศิษย์อยู่ทำพิธีอยู่ฝั่งโน้นนะครับเดี๋ยวผมจะไป อ่าดูฝั่งโน้นอีกครั้งหนึ่งไปไปด้วยกันไปอยากล่ำบ่ครับแม่จุฬามณีเพิ่นอยาก เพิ่นอยากล่ำผู้ไทยบ่ อ๋อเพิ่นอยากล่ำผู้ไทย เจ้าแม่จุฬามณีนะครับเจ้าแม่จุฬามณีอยากลำภูไทยนะครับ แล้วก็กด ติดตามที่สำคัญเลยครับต้องกดติดตามไว้ก่อนกดตรงสีแดงๆเลยครับ